เริ่มมีขนมโปรดอย่างใหม่คือ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมวันนี้กับเลลาพัก อี พี ที่สองแล้วนะครับผมวันนี้เราจะไปกันที่บ้านไร่พอเพียงอยู่ที่แก่งคอยสระบุรีนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงละอีกประมาณสิบสองนาทีนะครับ
ไอ้ดีๆไม่เอาไม่เอา
ซึ่งตอนนี้น้องเลก็เพิ่งตื่นแล้วก็หิวเลยทีเดียว เลลาพัก อ้าว ห่วงกินครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวไปลุยกันที่นู่นแล้วกันนะฮะวันนี้ขึ้นบ้านใหม่ด้วยกับน้องหมี kodiak นะฮะ ถึงแล้วครับตอนนี้เช็คอินแล้วกำลังจะโหลดของไปตั้ง ส่วนเต็นท์กระโจมของอ้นและลูกที่มีห้องน้ำส่วนตัวก็จะเป็นเต็นท์เดียวนะครับอยู่ตรงนู้น แล้วซึ่งเราจะกางกันใต้ต้นไม้นี้พอดีก็ดู private ดีนะเพราะว่าเราได้มา ได้จองเรียบร้อยครับผม ก็ใครสนใจมา ผมว่าบรรยากาศดีนะแต่กลางวันก็ ประเทศไทยอ่ะ ตอนนี้เจอสมาชิกและพรรคพวกแล้วครับวันนี้เราจะกางกันตรงด้านหน้าเลยคือเดินเข้ามาแม่งเจอเลย คือตรงนี้เราก็สบายพออยู่ด้านหน้าแล้วหันหลังไปสิครับ กลางวันเราสามารถเข้าไปนั่งตรงนั้นเย็นๆได้เลยนะฮะ นี่ฮะแล้วตอนเย็นเราจะพาน้องเลไปพายเรือตรงนั้นแล้วก็เล่นน้ำตรงนั้นได้ฮะตรงนี้น้ำมันจะนิ่งเห็นไหม นี่เดี๋ยวเราจะไปเล่นเรือตรงนั้นไปไหม เรือเรียกว่า โบ๊ท
อืมทำไมปากมันเริ่มนี้แล้วจริงๆแล้ว
โบ๊ท พายเรือ ไหม ชอบแหมยิ้มเลยนะยิ้มเลยฟันกระต่ายมีทั้งฟันกระต่ายมีทั้งฟันเขี้ยวเด็กคนนี้
Fly away with me, take you high, soaring. See you smile, it's my only dream.
Staring out into the sea, waves come crashing up to me. My Slip into the sand. Dream that I'm with you. Staring out into the sea.
Fly away with me,
Waves come crashing up to me.
take you high, soaring.
My toes slip into the sand.
See you smile, it's my only dream.
Dream that I'm with you. Staring out into the sea.
Fly away with me,
Waves come crashing up to me.
take you high, soaring.
My toes slip into the sand.
See you smile, it's my only dream,
Dream that I'm with you.
my only dream,
Dream that I'm with you.
my only dream,
Dream that I'm with you.
my only.
You. You.
เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ คือตอนเนี้ยวันนี้คือออกมาสิบโมง มาถึงประมาณเที่ยง กางเต็นท์บ่ายโมง ดูสภาพ คือนี่เหงื่อนะ อ่ะ เสร็จละ อันนี้หอยเก้า เป็นของผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้ต้น backup ของพี่ออฟปองศักดิ์จะมาอีกหนึ่งคน เดี๋ยวผมไปจัดการปูพงปูผ้าข้างใน จัดอะไรข้างในให้เรียบร้อย ไปหาอะไรกินดีกว่า ตอนนี้ก็กางเสร็จเรียบร้อย เตรียมของอะไรเรียบร้อยนะ ครัวเราก็ตั้งอยู่ข้างหน้าใกล้ๆนี่เอง ก็ถือว่าอากาศร้อนมากฮะ ตามปกติประเทศไทยอยู่แล้ว กลางวันแม่ง ถึงจะหน้าหนาวที่ไหนแม่งก็ร้อน แต่ก็รอดูตอนกลางคืนนะ อากาศน่าจะดี เพราะตรงนี้มันล้อมไปด้วยเขาอะตรงอันนี้คือ อ่า ที่กางเต็นท์บ้านไร่พอเพียงนะครับ ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีครบ เขาก็ใส่ใจรายละเอียดนะ อย่างเช่นแบบว่าคือกลางวันน่ะ คือร้อนน่ะ มันไม่สามารถอยู่ในเต็นท์ได้ เอาจริงๆ เขาก็จะมีศาลาให้นั่งตอนกลางวัน เขามีกิจกรรมเยอะมากนะเนี่ย มีทั้งเรือพายลงเล่นน้ำได้ แล้วก็จะมีคาเฟ่อยู่ข้างหน้า คือเราสามารถเดินไปเดินมาได้ แล้วก็ใครที่ไม่ค่อยได้ทำอาหารเองนะฮะ ก็สามารถโทรสั่งได้ ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะ หรือว่าจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อน หรือเป็นอาหารตามสั่งทั่วไปสั่งได้เลย เพราะตอนนี้เขาก็เหมือนให้สั่งกับชุมชนแถวเนี้ยครับ ใกล้ๆ ก็เหมือนกับช่วยกันหารายได้ก็มันคือแหล่งท่องเที่ยวนะ แต่จากการที่มาคราวที่แล้วเราไปอีกที่หนึ่ง อ่าเลห์ ลาพัก อี พี แรกนะ เราก็สระบุรีเหมือนกัน คือตอนนี้อยากใกล้ๆกรุงเทพไปก่อน เราจะได้เดินทางไม่เหนื่อยมาก อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าตอนนั้นนี่อากาศดีนะ ตอนคืนชิลมาก จิบเบียร์สบายๆ โหเบียร์อร่อยมาก Breakfast ครับ <laughs> ไม่เบรกนะ <laughs> Breakfast สี่โมง breakfast ตอนนี้ได้เวลาพาน้องเลเล่นน้ำแล้วฮะ ไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำไหม
ไปอะ
ไปไหน
เล่นน้ำ
เล่นไหนนะ
เล่นน้ำ
อ่ะไป let's go ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเล่นเสร็จเนี่ยหมดกิจกรรมวันละเหลืออีกอย่างเดียวเดี๋ยวรอแจ่วฮ้อนมา งั้นผมว่าวันนี้น่าจะพอประมาณนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเห็นเอฟชวนไปน้ำตกเดี๋ยวขับรถออกไปข้างนอกกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับดีถึงน้ำตกแล้วลูก ชื่อน้ำตกเจ็ดโคตรพูดดิน้ำตกเจ็ดโคตร
น้ำตกเก็บกบ
ใช่แล้วเก่งมากครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะ
ไปดู
ไปดูไปทางไหน Let's go บอกดิ Let's go เย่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 เล่นน้ำเสร็จแล้ว
นี่มาน้ำตกน้องเจออะไรบ้างลูกน้องเจอสัตว์อะไรบ้าง
อืม
อืมเจออะไรนะ dog ใช่ไหม
หมา
อ๋อหมาเจอ
อืม
butterfly ด้วยใช่ไหมคะ
เจออะไรอีก butterfly บินสวยไหม
สวยไหมคะ แล้วในน้ำน้องเจออะไรนะ ในน้ำน้องเจออะไรลูก
ปลา
ปลา
อืม
ใช่ แล้วเมื่อกี้ไปเจออะไรนะ ไปเจออะไรนะสี่ตัว แม่
แม่ไข่
ใช่ เจอแม่ไก่สี่ตัวด้วยนะ
โอ้ตีมือ ตีมือหน่อยเร็ว
อ๋อ เจอนี่ด้วยใช่ไหมที่มาม่าบอกกัดเจ็บอ่ะ เจออะไรลูก เจออะไรคะ
มด เอเอ็นที
A N T N A N T
ปิดปิดปิด
N
ปิดปิดปิด
ปีบปีบ
อ่ะเป็นอันว่าน้องเลสนุกป๊าป๊าหมาหมาก็โอเค
ใช่
Happy
นี่เป็นวันที่สองนะ หลังจากว่ายน้ำเสร็จกลับมาครับ มีสมาชิกเพิ่มมาฮะ สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแจมครับมาแจม
แจมครับผมวันนี้
แจม เขาเขาติดภารกิจเขาเลยมาได้วันที่สองพรุ่งนี้เราก็กลับกันแล้วเขาก็มาทดสอบ คุณต้นใช้คอโดมสองเจ็ดศูนย์นะฮะ เต็นท์ดีอยู่เฮ้ยทรงดีอยู่นะ มันกว้างอยู่อย่างเงี้ยนะ
กว้างโคตรกว้างเลยพี่
ครับ วันนี้เราไปเล่นที่น้ำตกมาแล้วนะฮะ แล้วลูกตอนนี้ก็เพลียหลับเป็นที่เรียบร้อย ผมก็เลยมาช่วยไอ้ต้นกลางเต็นท์อยู่ฝั่งตรงนู้นนะฮะ วันนี้ก็ทริปเนี้ยก็มีสามเต็นท์นี่แหละครับ ก็มีสปริงบาร์ของก้าว มี Kodiak ของผม แล้วก็โคแมนสองเจ็ดศูนย์นะฮะ ของต้นสามเต็นท์ แล้วก็มีเอฟมาอีกคนนึง ผมว่าโดยรวมแล้วก็ทริปนี้ก็โอเคนะครับ ติดอยู่อย่างเดียวเลยจริงๆ ร้อนครับ <laughs> ธรรมดาฮะ แต่ถ้าแลกกับความสุขของพวกเราก็ไปได้ทุกที่ครับ กลางคืนขอเย็นพอตอนนอนเนี่ย เข้านอนแล้วครับ เจอกันพรุ่งนี้วันครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บของพรุ่งนี้จะดูกันซิว่ามันจะวุ่นวายแค่ไหนนะจ๊ะ ฝันดีครับ ตอนนี้กำลังจะทำการเคลียร์ของแล้วก็เก็บเต็นท์ลงมาละครับ ก็จบกันไปกับทริป สามวันสองคืน แบบฉบับเลลาพักนะครับ เลลาพัก <laughs> ที่นี่ก็บ้านไร่พอเพียงนะฮะ
<chuckles> สนุกไหม
ก็เอาจริงๆ ถ้าไม่นับความร้อนนะ ให้กี่คะแนน
เฮ้ยก็ก็จริงๆก็เก้าสิบได้เลยนะคือชอบที่แบบเออใกล้ๆมันมีน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ ก็ถือว่าคะแนนสูงนะ ก็ติดเรื่องร้อนอย่างเดียว เอาอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ย
ไม่ใช่ร้อนสำหรับเขาว่าตรงบ้านพักเนี่ยมันคือเรามีเด็กไงใช่ไหมแล้วเด็กเล็กแล้วบันได
อ่า อ่านี่ก็พูดไม่หยุดเลย
ทางที่ <chuckles>
เอาให้แม่มาพูดก่อน
บันไดตรงทางห้องพักกับที่จะลงมาห้องน้ำอ่ะมันค่อนข้างขั้นสูงนิดนึงแล้วมันแคบเวลาเดินขึ้นเดินลงก็ต้องระวังนิดนึงแค่นั้นแหละ
อืม อ่า แค่นั้นนี่นี่นี่แต่ตรงนู้นเขาจะทำห้องน้ำส่วนตัวแล้วนะ เห็นป่ะ
เออ อีก
พี่เขาบอกว่า
โอ้ยมามามา
อ่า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 เขาบอกวันที่ยี่สิบแปดเนี้ยครบรอบหนึ่งปีพอดี
ว้า
ก็เนี่ย อย่างอ้นก็บอกเก้าเต็มสิบผมก็ให้ประมาณนั้นนะ
อ่า
เพราะว่ามันก็ เฮ้ย บรรยากาศดีนะ มีกิจกรรมให้เล่น มีครอบครัวเนี่ยพาลูกมาพายเรือ มาเล่นน้ำอะไร ตรงไปอีกหน่อยก็เป็นน้ำตก สามกิโลเมตรใกล้ บอกเลย ใกล้กรุงเทพ บรรยากาศก็ดี แต่ผมแนะนำว่าพอกลางวันมันจะร้อนอ่ะ แต่มันยังดีที่เราได้มีอะไรออกไปข้างนอกไง
ใช่ด้วยความมันใหม่ต้นไม้เขายังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อืม
กางเต็นท์ทิ้งไว้ได้ ใช่ใช่ด้วยความใหม่ แต่ผมว่าอนาคตถ้าต้นไม้มันร่มรื่นขึ้นน่ะ ที่เนี่ยผมว่าดีเลย ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเลลาพัก อี พี หน้าจะไปไหน รอชมกันครับผม ขอบคุณตากล้องนะครับ ผู้ร่วมทริปมีไอ้ก้าวไอ้เอฟ ไอ้ต้นตามมานะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใน อี พี หน้าฮะ